คิวบัตรสีฟ้าสิบหกถึงยี่สิบ คิวเนี่ยหลอกเจ้าเนี่ยเจ้าตีฉีดวัคซีนเนี่ยเจ้าบัตรประชาชนนะเจ้าแล้วก็ทุกท่านไขตียังอันนี้คือใบเซ็นยินยอม ใบเซ็นยิน
ใช่ได้ฉีดมัน มันวัคซีนมันหนีโรคปกติหนึ่ง วันที่สิบหกไปเลยไปดูนะ
ท่านท่านต้องเซ็นชื่อเจ้า ท่านจำไว้นี่นะเจ้าเข้าแถว
ต้องฉีดแล้วเราต้องยกนิ้วด้วย
ต้องนี่ด้วยว่ะ เยี่ยมทีเดียวเลยนะ วิ่งนะครับ
ถ้าหลังฉีดวัคซีนเนี่ยเจ้าต้องต้องต้องตรวจต้องขึ้นแล้วกันนะ ตอนนี้ตัวเองสามารถไม่ทานเลยนะเจ้า
ตอนนี้ทานยาตาม
เดี๋ยวให้เรา ชาวบ้านเนี่ยมานานแล้ว ครับโดยโดยภาพรวมแม้ว่าสถานการณ์โควิดรอบล่าสุดนี้นะครับพะเยาเราค่อนข้างจะปลอดภัยมีการเตรียมการต่างๆค่อนข้างจะดีนะครับเราไม่พบผู้ติดเชื้อมาเนี่ยวันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบสี่แล้วครับ นะครับแล้วก็ในภาพรวมตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยในเก้าสิบกว่ารายนั้นเนี่ยขณะนี้เหลือแค่หนึ่งรายที่อยู่โรงพยาบาลนะครับกลับบ้านหมดแล้วภาพรวมถือว่าดีนะครับแต่เนื่องจากว่าโรคอุบัติใหม่อย่างนี้เป็นโรคที่มันคาดเดาได้ยากเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับของทุกคนเนี่ยนะครับแล้วก็ การตกหมัดตกเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะมีภาวะวิกฤตและมีการ ติดเชื้อเนี่ยก็จะมีอยู่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางจังหวัด โดยทางท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด นะครับโรงพยาบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องทำในขณะนี้ก็คือต้องสร้างกระแสความตื่นตัวของพี่น้องอยู่ตลอดเวลาครับมาตรการที่เคยซักซ้อมและถือปฏิบัติและได้ผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ช้อนกลางก็ดีการหมั่นล้างมือก็ดีการรักษาระยะห่างการใช้แมสตลอดเวลาเป็นมาตรการที่ต้องถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับแล้วก็ความร่วมมือครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นบทพิสูจน์ที่ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าในขณะนี้เราปลอดเชื้อมาทั้งสิบสี่วันแล้วครับก็อยากให้สภาวะอย่างนี้ ไปไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์ถ้าสถานการณ์ดีเรื่อยๆเนี่ยจังหวัดก็สามารถขับเคลื่อนกิจกรรมอื่นๆนะครับที่จะช่วยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเศรษฐกิจสังคมนะครับเพื่อให้เขาสามารถทำกิจกรรมได้อย่างดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
วันนี้ตามที่กำหนดนัดในวันที่เจ็ดวันนี้ได้ฉีดทุกคนครับวันนี้ประมาณ หนึ่งพัน คนครับผม
เฉพาะ ที่โรงพยาบาลพะเยาหรือ
อ๋อทั้งทั้งจังหวัดครับทุกอำเภอครับวันนี้จะคิกออฟพร้อมกันแต่เฉพาะที่จุดนี้จุดเดียว
ทุกที่เลยครับ
หนึ่งพัน คน
อ๋อครับ รวมรวมยอดแล้วครับทั้งหมดครับ
วันนี้จะ สามพันหกร้อย คนครับ
ส่วนวัคซีนที่เราได้รับมานี้ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรได้ตามกำหนด
เราไม่มีปัญหาเราก็จะทยอยฉีดไปทุกวันครับแต่ให้ทุกคนไปตามกำหนดนัดที่โรงพยาบาลนะครับเพราะมันจะแบ่งเป็นห้าวันอาทิตย์นี้จังหวัดพะเยาจะฉีดวัคซีนทั้งห้าวันครับ แต่ตามที่โรงพยาบาลนัดนะครับผม เพราะวัคซีนก็คงทยอยมาส่วนเรื่อง คงไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยประมาณการที่เขาส่งมาเนี่ยพะเยาจะได้วัคซีนทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน คนบวกกับที่เราฉีดไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน คนพะเยาก็จะได้ประมาณ สามหมื่นสองพัน คน ผมก็ไม่กังวลเรื่องนี้เพราะว่าจังหวัดพะเยาเองเราเนี่ยเป็นศูนย์มาสิบสี่วันแล้วเรามีก่อนหน้าเราเว้นช่วงมีช่วงที่ไม่มีเคสก็เก้าวันเพราะมาตรการที่ท่านผู้ว่าและกรมการโรคติดต่อจังหวัดดำเนินการคิดว่ามาถูกทางที่เราจังหวัดกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเข้าโลเข้าอะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เข้าใจก็เขาเอาวัคซีนไปลงพื้นที่ระบาด อย่างของเรามันพื้นที่เรามันไม่ค่อยแต่เราเป็นจังหวัดเล็ก นะครับก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างน้อยก็เดือนนี้พะเยาจะได้เพิ่มวัคซีน หนึ่งหมื่นหกพัน คนครับรวมทั้งเดือน ก็เดือนนี้พะเยาจะฉีดไป สามหมื่นสองพัน